สวัสดีครับ ผมบ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้นายจ้างเพิ่นให้พักผ่อนครับผม ตอนนี้บ่าวสกลก็ได้เฮ็ดงานแล้วอยู่งานฟาร์มไก่ไข่ครับเนาะตอนนี้ ไก่ไข่เนาะ หลายพี่น้องหลายแต่ว่ามื้อนี้ผมได้หยุดงานเนาะก็เลยว่าสิ อ่า Big Cleaning Day ซะหน่อยทำความสะอาดพวก ตู้เย็นตู้หยังซะหน่อยแล้วงานอยู่นี่อยู่คนไทยเก้าคนครับผม และนายจ้างเพิ่นสิหมุนเวียนให้หยุดเพราะว่า ไก่ไข่ครับมันบ่อั้นไข่ที่มันไข่ทุกมื้องานอยู่นี่มีทุกมื้อนะครับผมเนาะ โอทีมีทุกวันเนาะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาต เอาให้เขา ขีดล่างล่างไอ้มันยังน้อยครับผมล่างถาดมัน ก็อยู่ไกลจากที่เดิมนะครับผมอยู่อยู่ไกลกันไร รับบ้านเก่าครับผมอยู่ไกลขนาดเลย หยุดงานกันได้เวียกหลายอย่างนะครับมื้อนี้ ล้างน้อย เอาล้างเปียก เอาซ้ำนี่ก่อนตามอย่างนี้ก่อน ก็ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมเห็นคอมเมนต์มาเนาะ ตามหาบ่าวสกลเนาะครับผม ตอนนี้ก็ได้งานเห็นแล้วเนาะครับผม อยู่ฟาร์มไก่ไข่ งาน งานนี่เป็นระบบดีอยู่ครับงาน หมายความว่า งานเพิ่น เป็นระบบ เข้างานนี่เขากับสแกนลายนิ้วมือครับนี่นี่ออกกับสแกน งานกับเลิกบ่พร้อมกันแต่ละคนบ่บ่บ่ใช่ว่าสิเลิกพร้อมกัน เพราะว่าอยู่ที่ว่าตอนนี้ตอนหน้างานเราเห็นอย่างเนี้ย ส่วนบ่าวสกลนี้ได้ อยู่ในฟาร์ม อยู่ในฟาร์มไก่ไข่ครับบ่ได้อยู่ทางเทิงทางเทิงเขาสิเอิ้นว่าอย่างบอลลูน ข้างล่างข้างเทิงข้างล่างเพิ่นเอิ้นบอลลูนบ่ข้างข้างข้างเทิงนี่เพิ่นเอิ้นวักซานว่าซั่น ครับผมประมาณนี้ ก็อยู่ข้างผมนะอยู่ข้างล่าง มีหน้าที่ ดูแล ดูแลไก่เบิ่งไก่เบิ่งไก่ ตายเบิ่งเบิ่งอ่าขี้มันพี่น้องเบิ่งขี้มันแล้วก็เบิ่งไก่ตายเช็คหัวอาหาร ที่ผมเฮ็ดตอนนี้ผมเฮ็ดได้สามมื้อแล้วเด้พี่น้อง สามมื้อเดียวก็ยังยังบ่รู้งานทั้งหมดหรอกครับก็มีเข้าคู่กับพี่เพิ่น มีพี่เพิ่นผู้นึงเพิ่นสอนงานอยู่ครับตอนนี้ สอนงานผมอยู่ ก็ โอเคครับถือว่าเป็นการ ตัดสินใจที่ เด็ดเดี่ยวแล้วก็พอมาแล้วก็โอเคครับผมเนาะ สำหรับค่าลงค่าแรงนี่ ก็ของบ่าวสกลกัน ยังไม่หลับจะท่าเบิ่งของบ่าวสกลแล้วกันแต่ว่าพอฟังเพิ่นเล่ามากะ โอเคอยู่ด้วยแหละครับผมพี่น้องโอเคอยู่ ตามที่เพิ่นเล่ามากะค่าแรงกะ วันละ ชั่วโมงอยู่นี่เป็นชั่วโมงให้ชั่วโมงละยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าบาทนี่แหละครับประมาณนี้เนาะ สำหรับโอทีกะน่าจะสามสิบกว่าบาทอยู่ แต่บางแต่ว่าไอ้ที่นอนนะผมนี่เพิ่นว่า ห้าสิบคุณนะแต่ผมดูว่าแม่นบ่โอทีของวันเสาร์นะครับเนาะ รอเบิ่งแล้วกันอันนี้รอเบิ่งบ่าวสกลแล้วกันว่าสิ แม่นบ่ครับผม อันนี้ก็ หยุดงานเพิ่นให้หยุดว่าท่าน พักผ่อนเพราะเพิ่นต้องหมุนให้คนไทยหยุดนะครับผมเพราะว่าผมมีวันหยุดเลย อยู่นี่หาวันหยุดไม่ได้เลยครับ ปีใหม่ก็ได้เฮ็ดงานแล้วว่าสงกรานต์ได้เฮ็ดทุกมื้อเพราะว่า ไก่ไข่ทุกมื้อว่าท่าน ถ้าหยุดนี่ถือว่าระบบพังไปเลย ครับประมาณนี้ ล้างได้ทำที่มันออกได้แหละครับเพราะมัน มันบ่มีแนวขาย พื้นที่มันบ่ได้ครับผมมันล้างใน ครัวยันเปื้อนเปียกครับ เอาที่ว่ามันออกออกได้นะครับ ประมาณนี้ คิดฮอดทีมงานอยู่ โทรหากันอยู่ครับทีมงาน หลายๆคนก็เป็นห่วงน้องแมว บ่เป็นยังครับเพิ่นดูแลให้เก่าครับคนที่อยู่เพิ่นก็ดูแลให้เก่าเนาะ ดูแลให้เก่า ที่จริงก็ดูแลกันทุกคนแหละครับผมเนาะ อยู่นี่ก็มีแมวดิพี่น้องอยู่นี่แมวก็มีที่กัน ครับผม มีแมวที่กัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ ถามข้าวว่าทุกคนมาเนาะครับผมเนาะ ก็ถือว่า มาแล้วแต่ต้องสู้คือเก่าครับอยู่ใส่ก็ต้องสู้คือเก่า ครับ เอา บอกไปฮอตพูดแล้วบัดนี่ตอนนี้ คัดนี่มันที่ออกได้หลายคนใด เอาซ้ำที่ออกได้ครับพี่น้อง ตัวนี้พอแล้ว ตัวนี้พอแล้วตัวนี้ พอ เมื่อนี้ก็ได้เวียก ได้เวียกข้างกัน แนวบาลกุลหมักเห็ดไว้แล้ว เห็ดไออาหารแห้งพี่น้องเห็ดอาหารแห้งไว้ ก็ได้ตากแล้ว มีน้องแมวนำก็เลยได้นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าก็เลยเอ้า เห็ดหาเห็ดอย่างอื่นอีกก่อน น้องแมว อีกาก็มีอีกา ได้ยินเสียงอยู่อีกาก็เลย ได้ยินเสียงอีกาห้องอยู่ มาอยู่ตรงนี้กะ พูดถึง งานเนาะครับ งานกันเข้าตั้งแต่หกโมงเช้าครับ แต่ที่เลิกนี่เห็นเพิ่นบอกว่าห้าห้าโมงห้าโมงเนาะ ห้าโมงเดี๋ยว เดี๋ยวว่าทุกคน สิ หามุมตั้งกล้องไปก่อน จักน้อยเนาะเอาเดี๋ยวหามุมกันครับโอเคครับ โอเคครับ ครับ งานอยู่นี่กะเข้าหกโมงเช้าหกโมงครึ่งครับผม เลิกประมาณสี่โมงห้าโมงครับผมเนาะ ครับเป็น ระบบสแกนลายนิ้วมือเนาะครับผม สแกนลายนิ้วมือ ครับงาน ก็ ถือว่า โอเคครับผม แล้วว่างที่อยู่นี่ก็อยู่ท่ามกลางหุบเขาพี่น้องท่ามกลางหุบเขาเพราะว่าอย่าง ด้วยมลภาวะทางกลิ่นครับกลิ่นเนาะไก่ไข่เนาะมันอาจจะ เหม็นขี้มันเอาไปเขาก็เลยมาตั้งอยู่โดดเดี่ยว ถามว่า เรื่องของกินของอยู่นี่ต้องเอาลงไว้เลยครับผมวัน ถ้าบ่ลงนี่บ่ได้เลย เพราะว่า หาซื้อยากครับ ผักมีผักแตงบะหุ่งบ่มีครับตะไคร้ หายากครับผมแล้วก็ร้านค้าแบบเป็นช็อปที่เราที่ไปซื้อกระหล่ำหัวกระหล่ำดอกอย่างนี้ บ่มีครับผม บ่มีว่างซื้อเลยเนาะ ครับผมรอรถช็อปมา เงินเดือนออกมาเทื่อนึงว่าท่านคนอ้ายเพิ่นเว้าคนเก่าเพิ่นบอกเนาะ เลยอืม ครับ เพิ่นเว้าก็เลย การกินการอยู่ก็ยากยากเนี่ย เพราะว่า หาซื้อยากอย่างไรครับ หาซื้อยาก ก็เลย พอละ ถือว่าโอเคครับผม สรุปแล้วในการตัดสินใจก็ถือว่าโอเคครับมา ขอบคุณไปทาง เชฟต้นนำที่เป็นคน เป็นธุระให้ครับเป็นธุระ จะ หาถามหางานให้ ที่มานี่บอกว่ามาเลยครับก็คือว่าฮู้ว่า เพิ่นหา งานไว้ให้ว่ามีที่รองรับต่างมาด้วยครับนี่บ่ได้ว่า ไปแบบ บ่มีจุดหมายครับบ่แม่นครับผมเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับเรื่องค่าแรง ที่เดิมก็รอเบิ่งครับว่าจะได้บ่ครับ สิได้บ่ก็รอลุ้นว่าเพิ่นจะโอนเข้าให้บ่ ถามว่า ผมเชิงเชิงเชิงหนีมาบอกกับบ่ได้เชิงหนีครับเพราะว่าก็บอกนายจ้างอยู่ว่า สิย้ายงานสิครับผมเนาะ บอกบอกมาอยู่แต่กะ มันกะ พอตกแรงมาผมกลับมาเลย พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว รอให้มันแห้งจะเข้า สาวสวนแตง พัน สาว สวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ปึ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข่มใจเอาไว้ หลังจากนั้นก็ที่ พยายาม ถ่ายคลิปให้ พี่น้องเบิ่งคือเก่าเหรอครับแต่ว่า เรื่องในงานนี่ถ่ายบ่ได้เนาะครับผมถ่ายบ่ได้เพราะว่าเป็น ข้อห้ามครับข้อห้ามไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้เผยแพร่ออกไปเนาะในสถานที่ทำงานครับผม อะไรที่ทำงานที่บ่ถ่ายครับผม ที่ถ่ายแต่ อยู่เฮือนนี่แหละถ่ายที่ว่างเก็บกับข้าวกับน้ำนี่แหละครับ เนาะ คือเก่าครับผม ถ่ายพี่น้องเหมือนคือเก่า แกยิ้มออกมาแค่คน ฉันไม่เป็นไร สู้อีกสัก สองปีเนาะพี่น้องเนาะสองปี สองปีที่รอคอยเนาะ คิดฮอดลูกฮอดเมียแหละครับตอนนี้ แต่ว่ายังเมื่อบ่ได้ ยังสู้อีกก่อนพี่น้อง สู้อีกสักหน่อยบดลพี่น้องสามปียังผ่านมาแล้วอีกสองปีบดลครับผม สองปีไม่นาน ไม่นานเกินรอ อยู่นี่ก็ระบบ จะบ่เห็นเตาแก๊สด้วยพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าไอ้ เพิ่นบ่ให้ใช้แก๊สเลยอยู่นี่อยู่นี่บ่มีแก๊สครับผมห้ามใช้แก๊ส มีต้องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว หุงข้าวก็ต้องหุงด้วยกระทะไฟฟ้าเป็น เป็นหม้อ นี่ครับหม้อก้นซอสสิครับโทษนะครับนี่ครับ เมื่อคืนก็เว้นบ่าวสกลหนึ่งเข้า ตั้งใส่กระทะไฟฟ้าครับผมแล้วกันหนึ่ง บ่มีแก๊สครับผม เรียกว่า คนละแบบกันครับอยู่ทางพุทธ ไม่มีแก๊สเลย ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นกระทะไฟฟ้า ว่าจะซื้ออยู่ครับ แต่ว่า เออบ่มีเงินแต่ว่าบ่าวสกลก็ว่าจะซื้ออยู่ ซื้ออันนี้เพราะตอนนี้มีสองอัน สองอันก็เป็น มันก็เวลา เฮ็ดกับข้าวอาจจะตำกันแน่จักหน่อยแต่ว่าก็เฮ็ดกินน้ำกันนะครับนี่ เฮ็ดกินน้ำกัน อยู่หกคนก็เฮ็ดกินน้ำกันอยู่น้ำกัน เดี๋ยว บ่าวสกลไปเอา ถาดใส่ตู้เย็นก่อนครับ ครับผม ตอนนี้ก็แล้วละครับ ภารกิจบ่าวสกลในมื้อนี้ในวันหยุดครับผม แล้วแล้วได้ประมาณนี้แล้วครับผมเนาะได้ประมาณนี้แล้วครับทำความสะอาดห้องครัวครับผมได้ประมาณนี้ แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นนี้เอาล้างแผ่นรองก่อน เดี๋ยววางไม้สิมาเผ็ดไอ้คัดขอบมันบัดนี้ครับผมเนาะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับทำความสะอาดกวาดบ้านกวาดหยังได้ประมาณนี้ครับกะเข้าห้องกันซะเรียบร้อยแล้วครับกะปิดคลิปแล้วครับบัดนี้ครับกะขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณอ่าพี่น้องทุกท่านเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถามข่าวข่าวบ่าวสกลเนาะตอนนี้ก็สบายดีครับ ที่รับที่นอนก็โอเคอ่าเพื่อนร่วมงานก็โอเคครับผมเนาะอยู่กันเก้าคนวันนี้นายจ้างสั่งหยุดก็เลย ได้หลายเวียกแล้วครับผมมื้อนี้ซักผ้าซักแพรยังไม่นอนอยู่ตื่นแต่ตีห้าเวียนหนึ่งเข่าพร้อมครับมื้อนี้ยังไม่ได้นอนอยู่ครับยังไม่ได้พักผ่อนวันนี้สิพักผ่อนแล้วจะได้บ่าวสกลก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวสกลเนาะช่วงนี้บ่าวสกลอาจสิบ่ได้ตอบคอมเมนต์แต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะผมอ่านแล้วก็ให้กดไลค์กดหัวใจให้คือเก่าครับผมเนาะโอเคครับจะได้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผมสุขภาพแข็งแรงครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม